สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาสอยมะม่วงโชคอนันต์นะคะอันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์แก่จัด นะคะ โชคอนันต์แก่จัดนะคะตอนนี้ได้เวลาละนะคะ อ่านี้เพื่อนๆถามมาว่าทำไมมะม่วงเรามันเป็นแบบนี้นะมันเป็นมันผิวมันไม่สวยนะคะ ผิวมันไม่สวยนี่เกิดจากเพลี้ยไฟนะคะเพื่อนๆตอนที่เขา อ่าติดดอกติดลูกเล็กๆนะคะก็จะมี เพลี้ยไฟนะคะหรือเพลี้ยน้ำมันนะคะตกใส่นะคะจึงทำให้ผิวไม่สวยนะคะเพื่อนๆนะบางลูกก็สวยมากเลยเป็นโชคอนันต์แก่จัดเนาะ นี่คือโชคอนันต์แก่จัดนะคะสวยงามประมาณนี้ โชคอนันต์แก่จัดของเรา สามลูกโลนะคะลูกใหญ่จริงๆนะคะมะม่วงโชคอนันต์นี่เป็นมะม่วงที่ กินดิบก็ได้นะคะ กินดิบก็ได้นะคะสุกก็ได้นะถ้ากินดิบนี่ก็จะกรอบ กรอบหน่อยนะคะแล้วก็กินสุกก็หอมหวานอร่อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปบ่มเนาะเพื่อนๆเนาะเราจะเราจะ เอาไปบ่มให้เป็นมะม่วงสุก การจะเป็นมะม่วงสุกนะคะสังเกตดูนะคะว่ามะม่วงแก่จัด มันจะออกคายสีขาวนะคะ เขาเรียกนวลเนาะเขาเรียกนวล คายสีขาวนี่ก็คือนวลเนาะเพื่อนๆนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอยมะม่วงโชคอนันต์นะคะ สุดยอดเลยได้เยอะเลยวันนี้เนาะเพื่อนๆนะลูกนี้สวยนะคะแก่จัดละ แก่จัดแล้วเริ่มออกเหลืองละเนาะเพื่อนๆลองมาดู การสอยมะม่วงถ้าสอยดีไม่ดีถ้าเราไม่รู้นะคะว่าแก่หรือไม่แก่เพราะบางทีมะม่วงมันก้ำกึ่งระหว่างมะม่วงอ่อน กับมะม่วงแก่นะคะอันนี้ถือว่าเป็นมะม่วงแก่จัดแล้วนะเพื่อนๆลองมาดู ถ้าทิ้งไว้ก็จะร่วงเนาะ มะม่วงที่กำลังบ่มก็คือแก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเนาะ อย่าให้ถึงร้อย ให้ถึงร้อยนี่ไม่ดีเนาะต้องแก่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เราก็ได้ประมาณนี้โอ้ลูกนี้สวยมะม่วงโชคอนันต์แก่จัด มะม่วงโชคอนันต์แก่จัดมาดูผิวพรรณก็สวยนะเพื่อนๆลองมาดู นี่ โชคอนันต์แก่จัด โชคอนันต์แก่จัดนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่ สวยนะคะอันนี้เรายังไม่เอาขึ้นเนาะ เอาทิ้งไว้ก่อนเพื่อให้ยางเขาเสด็จนะคะ การสอยมะม่วงต้องให้ติดขั้วนิดหน่อยนะคะเพื่อ ไม่ให้ยางเขาเยอะเนาะ ไม่ให้ยางเยอะนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้เรามาสอยมะม่วงกัน แล้วก็วิธีดูว่าโชคอนันต์แก่จัด ลักษณะของมะม่วงโชคอนันต์แก่จัดนะคะเนาะ กินแล้วไม่เปรี้ยว นี่ลูกนี้โอ้สวยจริงๆประมาณไซส์สองลูกกิโลเลยเพื่อนๆ ดูนี่แก่จัดแล้ว ผิวจะนวลนะคะออกนวลขาว ออกนวลขาวเลยนะเพื่อนๆ ออกนวลขาวไปเลย นะวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อือหือลูกสวยกินกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยอร่อยนะเพื่อนๆเนาะ บางคนชอบมะม่วงโชคอนันต์นะคะความหอมหวานเขาก็จะ มากกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้นะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าน้ำดอกไม้หน่อย นะคะ แต่เขาติดก็น่าจะเป็นพวงเขาดกมากเวลาเขาติด นะวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมมะม่วงโชคอนันต์แก่จัดของเรา นะคะก็ได้ประมาณนี้ ค่ะพี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ